สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ FC ใหม่ FC เก่านะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็อยู่หน้าด่านครับพี่น้อง ด่าน ถาวร อำเภอชานุมานเนาะครับพี่น้อง เฮาก็สิความไปเที่ยว พระธาตุโพนครับ ความไปใส่บ้านเล่าขี้หูดครับพี่น้องทางพังสปป.ลาวเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิมีสามล้อเมาผมเด้อครับพี่น้อง
ขั้นใด ได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์
แล้วก็ไป
อย่าบอกว่า
ทงในทงหน้าแล้วไปท่าอยู่
บ้านเฮาเนี่ยหมดเลยได้หัวลักตั้งนี่เด้อ
บ้านเฮามืดเลยพี่น้อง
งัวกับเจ้าลายอยู่มันคืออัน
โจ้ย
บ่อยบ่ได้จอย
ซ้ำแม่เด้อได้งัวมึงคนละ
จ้อยงัวทั้งที
เขา
มันอยากซื้องัวใหญ่เนี่ยมันต้องใช้ผ้า คุณ
ต้องบ้านป้านนั่น แค่อยู่อัน
มันบ่ไหวแบบงัวพันธุ์มันบ่ไหว
แล้วเจ้ามีอาหารบ่มึงบ่
อันนี้เมืองอ่ะเนี่ยมันเป็นป่ายังไง
เมืองวันนี้เมืองภูมิ ภูมิมันจะดีตะกี้เมืองเก่าแก่อยู่นี่นะ
เมืองภูมิ
เสียว
ทางมันแคบมันคือ
บ้านนางแดงอยู่สถาน
มันก็เลยคือย่าน
เดี๋ยวป้ามาให้ไม่ใหญ่อยู่บ่
มาอยู่
นั่น
โอ้บ่ได้โทรบอกซ้
นี่
แวโรด เจ้าบ่อยู่เพื่อนบ่
ว่าที่เนี่ยเอาที่เอาป้ามาให้ไม่ใหญ่อยู่นางแดง
ำฝากไว้ในห้างเขาจะโทรบอก ที่เมืองภูมิภูมิมันจะดี
เรา
เมืองภูมิมเจดีย์
โอ้บุญเขาบ่นี่
แม่นเขาเฮ็ดทางไปตรง โอ้มาอย่างเอก
ซื้อเบี้ยบ่ได้ดัง
บ้า เป็นบ้า
เอ้ย เป็นยังวันนี้เอง
คิดไปคิดไปคิดไป คนมันเบาเลย
เงินเบียร์บ่
บ่เป็นว่าโตสิลืมป้าบ่จ๊ะ เออ คือว่าเดี๋ยวนี้ว่าป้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 าอยู่
โอ้สุ่มไก่เขาบ่ขายบ่เฮ้ย
เมื่อ
โอ้สุมไก่ซื้อเป็นแข็งขยะขยะเห็นบ่ใส่นั่นที่นี่เขาเฮ็ดนั่น
แม่นตัว
เออ
รีไซเคิลบ่
รีไซเคิลของไซเคิลนั่นนี่
เออแยกขยะแยกขยะแล้วก็
เก็บหมูเก็บหมูขยะ
โอ้ยเป็นอยากโต๊ะแข็งๆเว้ยนั่งแบบแข็ง แข็ง ตรงนี้เพียงแต่ประเดี๋ยวนะ
ใครรู้จักบ่งอย
มันเลยแล้วบ่เลยแล้ว
โอ้
ย่างกันไปพอดีแลนส่ง
เอามีกิเลสมาส่งได้
ก็กลับแล้วก็เจ้าก็กลับไปเลย
บ่
นี่มันมาอี
นี่บ่บ้านแล้วนะ
เออตายแล้ว
ได้เลย
ขนาด
ได้
ขนาดโทน้ำได้หนึ่งยังไกล บ่ไกลบ่ตั้งแต่นี้ไปน่ะ
ยืนทาง บ่ไกล
บ่ไกลได้
โอ้บ่เราอีก2 กิโลอีกไปซะ
โอ้ขึ้นบักตาลไปขายบ่จานเขา
อืม
มารับจ้างขึ้นบักตาลบ่
เยอะเสียใจเลย
เนาะ บ่บักตาลก็ขายอะไร
นี่แหละภาพมันงาม
เขา
ฮะ
ใช่
บ่ได้มีขายเขาก็คือกินเลยบักตาล
ผ่าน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 
โอ้ยนี่
ทั้งนี้แหละบอกตาลมาเฮ็ด เอาไปขายให้เจ้าเนาะ
เออบ่เป็นโบราณก่อน
แล้วก็จะไปขายน้ำทา
พอสื่อเนาะไปทำผ้าเรียบร้อยเนาะโอ้เป็นที่ได้โอ้
เออ บ่ได้แพงบ่ได้เด้อเขาเจ้าขายน่ะแต่เขาทุกถุงละ50
โอ้
บาท8หน่วยเท่าน่ะ8คำ
จานจานมันเป็นดอก
ที่นาเพิ่นจะ
ไปบ่ไปบ่เคยถึงเพื่อนอยู่มุกดาหารนี่
ภูโนลม
อ่ะ
ไปภูทอกเป็นหยัง
โอ้ยบ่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 ไปดอกคุณของเจ้านะ
นี่เขาตรวจซื้อเขาเลยบอก
บ่เขากล้าเกี่ยงเขานั่น
เป็นหยัง
เขาโม่บุญโม่ทานเขาติดปัด
แล้วซ้ำเจ้าเป็นหลายถาด
เออ
แบบมีด้านเพ้นบอกไป หาบโนล้มนั่นเพ้นบ่เขาเก็บเอานั่น
อืม
เดียวกันนี่แหละ ทำบุญทำบุญ
นี่วัดบ่แม่นบ่นี่
นี่มีปืนกระลัดอีกเลยนี่
ที่ประดาน
บ่แม่นวัดพระธาตุโพนบ่นี่
แม่นตัวดานี่
นี่นี่เด้นี่ต้นน้ำ
เนี่ยบ้านเขาบอกเขาประทาดโพ่นเขาเอาเงินเขาบ่บัดนี้
บ่ มีแต่บนจอดรถเท่านั้นครับนี่นะนี่ดอกไม้
ดอกไม้บ่บัดนี้ตายบ่บาดนี่
ดอกไม้แล้วนี่
เอาทางหลังงวดนี่
ไปทางหลังทางพอดีพอดีจะไปจะไปจะน้อยเออให้เป็นคนทางหลังโอ้ยถ่ายรูปมันจะถ่ายไปเก็บงานกว่าประเภทนี่นะ โอ้ย ให้เงินอีกว่าให้เงินล้าวนะบ่นะ
บ่รวดได้ถอนลูกนี่ดิ
เออเงินลาวเลย
ก็จะว่าให้เงินไทย
ตัวนี้ไปใช้ตัวนี้นะ
ตัวนี้ ออกทางใหญ่ทางเลขที่ 3
โอ้ออกโค้งโค้งโค้งออกไปพุ่นเลยแม่นบ่
โค้งผู้
โอ้
ขึ้นผู้จุโก้
อืม
ทางเลขที่3ลงปกเซ่
ไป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 โอ้ยกระบาเป็นให้เขาซัก
ไป
อัน
หมดหมด
เศร้าคิดอัน
ไอ้ 20,000
40 บาท40 บาทเลย
ไอ้20,000 40 บาท
โอ้แปลว่ามานี่บ่ไกลเนาะนี่ฮอดบ้านธาตุโพนแล้ว
40บาทเท่าน่ะ
เอ้ผ่าโอนอ่านได้อยู่บ่ล่ะ
เออบ่ได้ไกลเนาะ
เออ
ที่มาบ่ได้ฮอด
โพนธาตุบ่เด้อบ้านโพนธาตุเนาะ
ปูท่า เออ
บ่พอ20
โอนค่ะ
โลนะเขายี่กับมันนี่
เขาก็อยู่บ้านเขาก็เฮ็ดคือการบุญนะก็มากินแต่อยู่พุ่นบ่ได้เคยมาพี่จักเทื่อได้
อืม
อยู่มาแต่ละปีนะกินพี่น้องมาแต่เวียงมาแต่ลักซาวมาแต่ โอ้ย
เขาเห็นกัน รวยไปขาย
เก็บพันแบบนี้
เจ้าเป็นว่าเขาไปแก้บุญแก้บินที่ต้องแบบ
40 บาทเลย
เฮ็ดขายเฮ็ดหยังนี่แหละ
เขาไปแก้บ่แก้บุญเป็นอะไรนี่เนาะ
เดี๋ยวนี้มันแพงแล้วเดี๋ยวนี้ ตะกี้นั่นขายผูกคอผูกแขนนี่เฮา บูซ่าเท่าไดก็ได้
พาไปอันตลาดอันนั้นเด้อ ตลาดอีหยัง
ตลาดดง
เออตลาดดง
ไกลบ่พี่น่ะ
ก็ไกลเติบ
ไป
โอ้บ่มันก็ออกไปฮอดผมฮอดลัก อันถนนมันสิไปจอดถนนหมายเลข13แม่นบ่
โดย
เขาก็แล่นกันถึงพุ่นอีก
จักขนาด
จับ GPS จับ GPS องศาพี่น้ององศาจับ GPS ผมก็
ช่วงผมมาก็สำเร็จว่าเงินก็เจ้าบอกกำลังสร้างแล้วแล้วสิแล้วเด้อมัน มาช่วงเขาพรรษานะ
หอดง่ายแต่ได้เนาะพันนี้เนาะ สั่งติ่งขายของเนาะ
แต่เขามาก่อนจะไปผ่านก่อนนี่
อืม
มันพอกันอยู่แล้ว
น้ำสูงจะไม่
โอ้ยวันนี้เสียชื่อสิ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไป บ่ให้เกินเที่ยง
บัดก็เที่ยงโว้ยว้าว
ให้หลวดพาไปตลาดดงนี่
ไปตลาดดุงบ่ บุญญาไปตลาด
หากระแตเมื่อกินเนาะ
เอากระเตกระบางแล้ว
เออก็จังว่านั่นแหล้ว
ตลาดดุงบุญญาเฮ้ย เมื่อรถมาก็ไปไหว้พระแล้วก็
มาหาด้านอาจารย์อาจารย์เพิ่นเลย
นี่ดอกไม้
ไปไหว้พระก็ให้ดูสิ
ไม่ถวายเด้อ
เอา
เฮ้ย
ไปซื้อเอาทูบเอาเทียนอยู่หมดแล้ว
คุณดิอยู่นู่นคุณดิ
บ่อยู่นี่บ่ได้อยู่ทุนเครื่องหวายอยู่พู
ไหวทั้งไหวอยู่นี่
เออหวายพูหวายพระพู
โอ้
เอาเครื่องหวายอยู่พุ่น
ไหวเอาตัวนี้บ่ได้บ่
ไปไหน
นั่นเด้กระเจ้าขายอยู่นะ
บ่
บ่
แต่ว่า ทุนนี่เขาเจ้าส่วนบุคคลนั่นนี่
โอ้
พุ่นเขาวัดอันนั้นเขาไปเอา
โอ้
เจ้าเขาวัดนี่ส่วนบุคคลเขาขายซื้อดอก
สุนี่กระเจ้าคือเอานี่ซะ
เอาอยู่เอาอยู่ก็ได้ เอาอยู่พุ่น ตัวนี้มันส่วนบุคคลเขาขายแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ด
โอ้เฮ็ดมาขาย
มาขายดิเขาวัดอยู่พุ่นเขาเจ้าเขา กระทงเขาเจ้า สมมติว่าดิ เชิญมาตา เยอะสิมันแพ้วถุงไปเจ้าคน
โอ้ยเจ้าซื้อดอกไม้ก็เจ้าก็ให้อันนั้นอยู่ จะท่านเด้
นี่
เอาแบบใดเจ้าเอาแบบใด
แบบงามๆนี่แล้ว
เอออันนี้40 บาทตัวนี้
ก็เอาติดอันนั้นของเพื่อน
บ่
โอ้มันกีบด้วยสะ
นี่เด้นี่เอาสองคนนี่ครับตาตำรวจนี่
ไอ้ว่าผักกระเทียม ดองเอาซีกับสีเขียว
พ่อบ่ คนเช้า คนเช้า
ใส่ใส่
มันขายไม่ไหม้นะทั้งนอกได้ไอ้นี่มองออกไปเห็นนั่นเอง
ไป
หน่อยมันกันให้ดอก
ใส่อยู่ด้วยนะ หลายคน ใส่ให้เราก็ได้ดอก
เงินตัว
มันหลายคน
ให้ขอบคุณ
ข่าวเดียว
เนาะครับพี่น้องนี่คือบริเวณพระธาตุโพนเด้อครับพี่น้อง อยู่สปป.ลาวครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มาสักการะ องค์พระธาตุโพนครับพี่น้อง คนก็หลายหลายเพราะว่าเพิ่นจัดงานมัน มื้อ13 14 15ค่ำครับ แล้วแหละ
แล้วแล้ว เขาไปถ่ายรูป
ค่าถ่ายรูป ถ่ายเอาเด้อรูปนะกิ้ง
เก่งถ่ายรูปไงเก่ง
ถ่ายรูปบ่
ถ่ายดิ ถ่ายกัน
ยาดีมันใส่ทุกบ่ค่อยดอก
เพื่อเขาเลือกซีมันค่ะ
เลือกซีอันนี้เราได้ยาดีได้
คนนี้เขานี่
ยา
ถ่ายเดียวว่าง
เขาใหญ่แล้ว
เอาเลยแม่เก่ง ไม่ใหญ่เอาเลยดิ มาใส่กอได้กอซอง
ไปโลด
อันนี้ใส่กอ บ่ใส่กระเป๋าเงินแม่ดิ
เอาเลย เจ้าเกี่ยวไปเรียบร้อย
บ่ ลูกถุงเท้า ถุงเท้ามีแล้วลูก ลูกมีแล้ว อยู่เฮือนนั่น ลูกนั่น บ่ตายก็ยา
มื้อใดจะถ่ายรูปนะ เบิ่งแล้วก็ยิ้มใส่กล้องเด้ โอ้ย ตายเลย
อุตส่าห์เก่งเมื่อกี้ ไปส่งหรือไหม
เจ้าใช่หรือเปล่า ใช่เลย เป็นจังรูปหนึ่ง บ่ใส่กรอบกันร้อยเรื่องเลย
มันได้กินมันเลยว่าของมัน มันระเบิด
เบิ่งไว้อยู่นะ
พ่อค่ะ โอ้ย เสียหน้ามันคาอยู่นั่นมันใหญ่
เออ ขอใจดี เอามันน่ะ
ถ่ายเด้อ บ่ได้มาอยู่คู่มื้อเด้อนี่
พุ้นแหล้ว มื้อพุ้น มื้อพุ้นแหล้วมันสิพุ้นหลาย
ไปนั่งพุ้นบ่ไป ถ่ายแล้วบ่ ถ่ายเด้อเก่ง ฮะ
สัตว์โหน เอาแม่กระเป๋าน่ะ
ถ่ายแม่ ถ่ายเนาะ
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
โอ้ นี่ นี่เก่งมาถ่ายนี่เก่ง
เอาประเภท เป็นน้ำมันใหญ่ เป็นน้ำมันใหญ่ เอาเป็นน้ำประเภท
มีกล้องนี่ชัดกว่า ถ่ายแบบเดียว เออ นี่มัน
ขอโทษนี่ของขอน่ะ ปลูกย่างไปเล่นแคมน้องตา
โอ้น้ำคือมาเขียวแท้นี่
ว่ามัน
ไป
นะ
เมื่อกี้เขาใส่ลุงหลวด
นี่กินน้ำมันนี่เด้
ฮอด 11 โมงที่ความชันเขา เออ โอ้ น่าเพิ่นขายปลาทู
เนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพ่อใหญ่ทาพาเลาะเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ